สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับ Accord Gen เจ็ด นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟนะใส่หลอด แอล อี ดี แล้วทำไมมันถึงยัดไม่ค่อยเข้าบิดยากๆหรือว่าวิธีการเสียบปลั๊กไฟนะครับทำยังไงตามมาดูในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับได้การสนับสนุนจากบริษัท ซี เอส Auto Parts นะครับเขาขายเนี่ยครับพวกเนี้ยอุปกรณ์ประตูรถกรประตูรถมอเตอร์พับกระจกนะครับมอเตอร์ central lock หรือว่ามอเตอร์กระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับ กิฟโคเมดเขาก็มีนะสนใจสามารถทักเข้าไปถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ด้านบนได้เลยครับ
ครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ Accord Gen เจ็ด นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าปลาวาฬนะรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับเป็นหลอดไฟหน้า แอล อี ดี นะ เปลี่ยนตรงเดี๋ยวเราจะสอนวิธีเปลี่ยนที่โคมนะครับว่าเราจะถอดไฟใส่ไฟยังไงนะสำหรับ Accord Gen เจ็ด เนี่ย ดูดีๆนะมันจะมีสองตัวนะมันจะมี Gen เจ็ด กับ Gen เจ็ดจุดห้า นะครับถ้า Gen เจ็ดจุดห้า ไฟหน้ามันจะเป็นซีนอนโรงงานมานะครับมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะท้ายมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราลองดูที่โคมไฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไงมันต่างกันไอตัวอีกตัวหนึ่งมันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะตัวนี้เป็นแบบนี้นะตัวนี้เป็นหลอดไส้นะเดี๋ยวผมให้ดูโคมจะได้รู้นะครับโอเคมาลุยกันครับตัวนี้เป็นไฟหน้าธรรมดานะครับสังเกตง่ายๆนะไฟหน้าข้างล่างข้างหน้ามันจะมีหลอดไฟอยู่อันนี้เป็นหลอดไฟสูงนะครับหลอดไฟต่ำอยู่ในนี้นะแล้วก็จะมีหลอดไฟหรี่อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดไฟต่ำนะครับ วิธีเปลี่ยนนะ เปิดกระโปรงมาก็ไม่เห็นนะครับให้หมุนล้อหนี เราจะเอาเราจะเปลี่ยนข้างไหนแล้วหมุนหนีข้างนึงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหมุน ซ้ายหมดซ้ายหมดก่อนนะเพื่อที่จะทำข้างขวานะ เนี่ย หมุนซ้ายหมดแล้ว เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ล้วงจากตรงนี้ได้นะโอ้โหใส่ขอบยกด้วย ผมยังไม่กล้าใส่เลยไอ้แม็กแบบเนี้ยเชื่อไหม แม่งล้อขอบขอบฟุตบาทเลยดิ ไอ้ขอบล้อแบบเนี้ย เขาเป็นสไตล์เนี่ยเขารัดยางเล็กด้วยเนี่ย นะมีขอบออกแล้วก็ยัดรัดรัดยางเล็ก ให้ยางหน้าแคบให้ให้แก้มันออกแบบเนี้ย สวยพี่โอ้โหแต่แม่ง เจอฟุตบาทเข้าไปนี่น้ำตาเล็ดเลยอ่ะเจออย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะล้วงซุ้มนะครับน่าจะติดล้อด้วยนะโหดหน่อย มาครับหลอดไฟนะครับขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์หกนะ หรือ เอช บี สี่ ผมเรียก เก้าศูนย์ศูนย์หก มาแต่ไหนแต่ไรละติดปากนะครับมาเรียกได้ทั้งสองแบบแหละนี่นะหลอดไฟเดี๋ยวเราเอาหลอดไฟเก่าออกก่อนนะครับ เนี่ยถอดซุ้มออกนะครับแล้วก็ล้วง ล้วงอย่างเดียวนะ งานล้วงนี่ถนัดนัก ฮึบ มันจะมีคานอยู่ตรงนี้มั้งไม่รู้เห็นมันนะพอดีผมไม่เห็นอ่ะเราล้วงหลบคานขึ้นมาครับเราจะเจอ หลอดไฟอยู่ตรงนี้ บิดออกได้เลย อ่ะ บิดออกลงมาปุ๊บเนี่ยหลอดไฟหลุดมาแล้ว ฮึบสองมือ อึ๊ก นี่ครับหลอดเดิม หลอดเก้าศูนย์ศูนย์หกนะเฮ้ยหลอดยังสวยอยู่เลยเนี่ย สายไฟยุ่งเหยิงมากเลยในนี้ ล้วงอย่างเดียวอ่ะผมไม่รู้ผมจะสอนยังไงเหมือนกันอ่ะล้วงได้อย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่รู้มันติดอะไร มันมีขอบยางอยู่ด้านในเดี๋ยวนะ จะขอจับจับดูก่อน ไม่เข้า ผมยัดเข้าไปแล้วไม่เข้า โอลิงมันใหญ่ เราต้องเปลี่ยนโอลิงอันนี้มาใส่อันนี้นะ พวกหลอด แอล อี ดี เนี่ยบางทีเขาก็จะทำเผื่อมาครับนี่เอาอะไรแหลมๆนะเขี่ยออก อ่ะแล้วก็เอาโอลิงอันนี้ใส่ ไงมันจะบางกว่านะครับจะใส่ง่ายกว่า ฮึบอีกที อ่าโอ้ยนี่เข้าเลยเว้ย อึด กดหน่อย แล้วก็บิดมัน อึ๊บ เดี๋ยวตอนนี้เราได้แล้วนะผมใส่ได้นะเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน เพราะผมยังไม่ได้ไอ้นี่ ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เปิดไฟแล้วข้างหน้าข้างนู้นติดยัง อ่ะข้างหน้าข้างนี้ไฟติดแล้ว โอเคนะ ข้างนี้ไฟยังไม่ติดนะครับติดแต่ไฟหรี่นะ ผมจะล้วงแล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ มือเดียวล้วนๆถ้าไม่เปิดไฟก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้นะมันจะติดไม่ติดนะบางทีวัดดวงก็ได้นะ เสียบเข้าไปก่อนเลยไม่ติดแล้วก็เข้ามาถอดอีกทีนึง เอออันนี้ไม่ติดนะเดี๋ยวสับอีกข้างหนึ่งก่อน อึ๊บติดไหม ติดแล้ว นี่ ต้องสองมือ นี่นะครับติดแล้วนะก็เหลือไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไฟหรี่ด้วยนะ โอเคอีกข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายเราทำแบบนี้เหมือนกันนะเราก็บิดล้อหนีนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการไอ้หลอดไฟหรี่กับหลอดไฟ ข้างนู้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้ตัวหลอกแอร์แบ็กใส่ตรงใส่ตรงเบาะแบบไหนตรงเบาะปลั๊กเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาเรามาดู
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ